ตอนนี้จีนมีเครื่องบินเป็นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ C เก้าหนึ่งเก้า นี่คือโค้ดใหม่
อืม
แล้วก็ตอนนี้ได้รับอนุญาตให้ทำการบินเป็นที่เรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของทางการจีน เพราะจีนพูดชัดเลยว่าต้องการสู้กับ Airbus ของยุโรป และต้องการสู้กับ Boeing ของทางสหรัฐ อีกอย่างหนึ่งการซื้อเครื่องบินแต่ละลำเงินมหาศาล ผลิตเองซะเลย จะได้เงินอยู่ในประเทศนี่แหละ และความพยายามของจีนหลังจากที่ใช้เวลามา สิบห้า ปี เมื่อวานนี้เที่ยวบินปฐมฤกษ์
ร่วมกันร้องเพลงอวยพรด้วยมีการเป่าเค้กเหมือนเฉลิมฉลอง
เออ
แล้วต้อนรับกันด้วยฉีดอุโมงค์น้ำค่ะ เป็นธรรมเนียมสากลทั่วโลกนะคะถือว่าเป็นการแสดงความยินดีเวลาที่เขาต้อนรับเที่ยวบินสำคัญ
ทีนี้เข้าไปดู
ค่ะ
ภายในตัวเครื่องบินกันหน่อย เป็นเครื่องบินลำตัวแคบ แถวละสอง สอง ข้างหลังก็จะเป็นสาม สาม นะฮะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะผลิต C เก้าหนึ่งเก้า ได้เองแต่พวกชิ้นส่วนอะไรต่างๆ
อืม
ต้องนำเข้าจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นจะบอกว่าจีน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ